สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันคุณผู้ชมนะสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิงคอดี้ครับ
ครับ
ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆ ถ้ารับไปเลย 2 กระปุกนะคะ ก็จะแถมให้อีก 1 กระปุกทันที แล้วก็ลดเหลือเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรตอนนี้เลยค่ะ 090-089-9994 ย้ำนะคะ 090-089-9994 ค่ะ
คร
คุณผู้ชมนะฮะอ้นสราวุธเมื่อวานนี้ก็ฮือฮาแต่พอไปเจอข่าวดีเจมะตูมก็ต้องเงียบกันไปหมดเลยนะฮะ
ับ อืม อืมกำลังฮือ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าอะไรอ่ะไปถ่ายรูปกับผู้น้องผู้ชายคนหนึ่ง
เลย ไม่เป็นเหมือนว่าเป็น partner ธุรกิจเดี๋ยวให้
จนคนเขา
อืม
ขึ้นภาพมา
ไปตีความว่าเฮ้ยพี่อ้นอะไรยังไงครับ
เอ อ นี่ไ
เอ
เปิด
ง
อ
grand opening หรือเปล่
อ๋
จริงก็เขาบอกว่าเป็นแบบว่า
า
อ
เป็น partner แบบเป็นแบบคนที่รักที่สุดอะไรเงี้ยพอ
เด
อ๋ออ๋อ
มีคำพูดแบีบนั้นอะไรเงี้ย
๋ยว รักที่สุดด้วยเหรอวะ
ไม่เป็นเหมือนเป็นน้องรักอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกอะไรเงี้ยที่
อ๋อเหรอ
เป็นน้องรักกันแล้วก็คนอ่านแบบนั้นปุ๊บ
อ๋อ เอา
เข้าใจ
ตกใจ
แล้วอ้นไม่รักนาธานแล้วเหรอเมื่อก่อนก็ไปเที่ยวหมู่บ้านมอร์แกนกัน
ผิด
ไม่รู้เลยเอาแม่ <laughs> นั่นแหละเอาข่าวนี้ก่อนนะฮะเขาบอกว่าที่แท้เราเป็นกับพี่น้องกันเพราะหลายคนก็บอกว่าไม่ใช่ถ้าใครไปดูอ่านโพสต์ดีๆนะไม่ใช่เขาเป็นพี่น้อง
อ๋อเห
อ๋อแท้ๆ
กัน
รอ
เลยใช่ไหม
บางคนก็เลยบอกตกใจนึกว่าพี่อ้นของเรากำลังจะเปลี่ยนแนวไปแล้ว
อืมค่ะ
อื ตกใจเหมือนกัน
ตกใจอะไร
ตกใจทำไมแม่
ไม่ก็ไม่มีอะไรก็ตกใจเฉยๆว่าอ๋อเหรอเขาไปทำธุรกิจด้วย
อ่ะ เป็น partner ทำ
อ่
กัน
ธุรกิจด้วยกัน
โอ้มึงลงข่าวกันแต่ละทีกูก็ตกใจสิโอ้ยนึกว่าอ้นจะไปไหนแล้วนะฮะ
า ค่ะ ยังอยู่นะ
อ่ะบอก
ยังอยู่
รู้กันทั้งบางเลยนะฮะมดดำวันนี้มีแต่ข่าวมดดำเนาะ
ครับ
ค่ะ
มดดำ พูดอยู่ที่ไหนฉันจะไม่ได้ต้องไปนะคะ
อืม
บอกหมดนะนักแสดงสาวขายขำอารมณ์ดีชอบเปย์ผู้ชาย
ก็นั่นแหละเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนในวงการบันเทิงมักจะถูกเก็บเอามาสอยร้อยเรียงให้เป็นเรื่องเป็นราวกันก็อย่างที่บอกไปว่าคุณมดดำก็ได้ออกมาเฉลยในการแฉว่าดาราสาวอารมณ์ดีสวยและรวยมากที่ชอบเปย์ผู้ชายนั่นคือคนนี้จ้า
ใคร อ๋อซานี
คุณซานี่ AF นั่นเอง
อืม เดี๋ยวนี้เขาสวยขึ้นนะ
นั่นแหละ เขาบอกเขายืนยันแบบนี้
เอา เขากินอาหารกะละแมเห็นไหม
ก็ใช่ไง
อ๋อเขาไปไลฟ์ด้วยกันไง
เขา
เขาก็เลยสวยขึ้นแม่จะว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ชอบมากเลยอ่ะ
โอ้ สั่งซื้อแล้วนะถ้าพูดกันเดี๋ยว
เออเออเออ
ฮะ
อยากจะสั่งซื้อ
ไม่ฉันชอบมากฮะโอ้โอ
โอ้โห
เขาก็เลยอาจจะทดลอง
้
react
ไง เขาก็เลยแบบสวยขึ้นอย่างเงี้ยเหรอแม่
ไม่รู้
แต่จริงๆเขาไม่เคยปิดเรื่องศัลยกรรมเลยนะคุณซานีอ่ะ
อะไรนะ
เรื่องศัลยกรรมเขา
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ค่อยปิด
บอกว่าเขาทำ
เขา
อ๋อ
เขาบอกหมดเลย
ก็บอกเลยว่าทำอะไรบ้างเขาไม่ได้บอก
ไม่ต้องบอกแม่รู้ แม่รู้
นะคนเราก็อยากเพิ่มความมั่นใจไง
ฉันเห็นตั้งแต่นางยังอ้วนอยู่ละค่ะ
อุ๊ยแต่เขาถือว่า
สวยตั้งแต่มีการ
แต่
มาไกลนะ
พัฒนาการที่ด
มาไกลแล้วลูก
อื
ีสวย
มาไกลลูก
ม
มากตอนนี้
มาไกลแล้วล่ะ
ดีแล้ว เลิศ
ครับ
สวยแล้วสวยสวยขึ้นลูกนะคะ
เลิศ ค่ะ
ครับ
อ่ะเพชรราชวราชทันหรือเปล่าคะ
โอ้โห
กว่า 30 ปี
โอ้โห
ทันโฆษณานี้แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันเกิดไม่ทัน
หนังที่เล่น
ซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะคุณผู้ชมนะในวัย
ค่ะ
78 ปีนะฮะเขาบอกว่าเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงร่วมมาอวยพรหนึ่งในนั้นคือเพื่อนรุ่นเดียวกันคือพี่เอสุปชัยค่ะเขา
อุ้ย
ค่ะอุ๊ย
มาด้วย
รุ่นเดียวกัน
อ้าวรุ่นเดียวกันเหรอแม่ใช่เหรอ
ไม่รุ่นเดียวกัน ไม่ได้คนละรุ่น
อ๋อรุ่นหลาน
เอาเป็นรุ่นหลานแล
อ๋อรุ่นห้ลานนะ
ว
พี่เอสุปชัย
คะ
ตกใจหมดเออ
นึกว่าพี่เอรุ่นเดียวกับเพชรลา
เปล่าค่ะพี่เพชรานี่ถือว่าเป็นนางเอกดาวค้างฟ้าเอาเป็นคุณแม่แล้วกัน
โอ้เรียกพี่เลยเหรอ เรียกคุณแม่แล้วกัน
คุณ
คุณแม่
นะคะ
แม่
เพชราแล้วกันนะคะเป็นนางเอกดาวค้างฟ้าแล้วก็มีการเปิดบ้านต้อนรับเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะมาเข้าอวยพรนะในวาระที่คุณแม่เนี่ยครบรอบวันเกิด78ปีซึ่งแน่นอนว่าพี่เอก็ไปร่วมอวยพรด้วยนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ก็หลายคนก็มีการถามไปถึงพี่เอพี่เอก็บอกว่าเนี่ยที่มาอวยพรวันเกิดด้วยเพราะว่าพี่เพชราเขาเป็นเหมือนกับว่าคุณแม่ในสังกัดเป็นเด็กในสังกัดด้วยนั่นเองนะตอบแบบติดตลกแล้วก็ตอนที่ไปอวยพรก็ได้มีการต่อสายให้คุณอ้ำพัชราภานะคะนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็มีการอวยพรให้กับคุณแม่เพชราด้วยก็บอกว่าจะให้นางเอกตัวแม่เนี่ยของวงการบันเทิงเขาได้คุยกัน
อืม อืม ครับ
อ๋อนะฮะ
เออ
พี่อาอีทเนี่ยนะฮะอาอีทเพชรราชาวราชเนี่ยติดตามข่าวในวงการบันเทิงนะคะ
เออ
ตลอดเลย
ตลอดค่ะรู้หมดค่ะข่าวซุบซิบข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาอีทรู้หมดนะคะ
อืม ถึงจะไม่ได้อยู่ในวงการแล้วอย่างเงี้ยเหรอแม่
แกชอบฟังข่าวบันเทิงถึงแม้ว่า
อ๋อ
เออ
ตาจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยแต่แกชอบฟังข่าวบันเทิงนะคะ
อืม
แล้วก็ชอบดู
ค่ะ
ครับ
ชอบไม่ใช่ชอบดูละครดูไม่ได้เพราะตามองไม่เห็นชอบฟังละคร
อ๋
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะข่าวแบบว่าข่าววงการบันเทิงชอบมาก
อ อืมอืมอืม
อืม
เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็คือนางเอกเบอร์หนึ่ง
อืม อ๋อก็แล้วก็
อืม
ในอดีต
อยู่มาตลอดเลยอยู่ในวงการ
ใช่ฮะพี่เราเคยเจอตัวจริงนะฮะ
เป็นยังไงคะแม่
ตัวนิดเดียว
ผอมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเป็นผู้หญิงวัย70กว่าแต่ว่าตัวนิดเดียวอ่ะแต่รู้เลยผู้หญิงคนนี้สมัยสาวๆเนี่ยสวยมาก
อืม
อืม
ใช่ก็เนี่ยขนาดมีอายุแล้วก็คือโครงหน้าคือสวยเหมือนเดิมเลย
ใช่นะฮะเออนะ
ค่ะ
นางเอกนะเขาชื่อฉายาอะไรนะแม่ตาน้ำข้าวใช่ไหมในตาน้ำผึ้งตาน้ำข้าวสักอย่างสักอย่าง
ไม่ใช่
ทำไมแม่หัวเราะ
ใช่ทำไมอ่ะ
<laughs> ทำไมอิ่ะ
จร ง ทำไมอ่ะ
แม่หัวเราะอะไร
ทำไมอ่ะก็เมื่อวานนั้นอ่านยังเจออยู่เลย
ทำไมแม่
ตาน้ำข้าวเนี่ยมันคือไอ้นี่
ไม่ใช
ไม่ใช่
่ ไม่เป็นในตาเป็นในต
ในตาไง
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำข้าวกูจำได้
า ไม่ใช่น้ำข้าวน้ำผึ้งตาน้ำผึ้ง
กูไม่รู้กูไม่กล้าพูด
ไม่รู้ อะไรก็จำไม่ได้ไงก็เลยอยากถามว่าเขามีฉายาเป็นนางเอกไง
อ่ะเดี๋ยวเราไป search ใน Google อีกรอบ
สมัยก่อนใครจะดูหนังมิตรเพชราเนี่ยไปปั๊บเนี่ยโรงหนังพัง คนเนี่ยคนจะเข้าไป
คนเยอะ
อืม
ดูเขาจะดูเพชรากับมิตรชัยบัญชาโรงหนังก็จะพังเลยนะฮะ
อืม ค่ะอืม
อืม
แต่จำได้ว่าไม่มีในตาน้ำข้าว
น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้ง
อ่ะน้ำผึ้งแล้วกัน
น้ำพึ่งขม
น้ำผึ้งผมโอเคมามามา
พูดจริงทุบโต๊ะข่าวนะฮะเกาะกระแสลุงพลนะฮะตอนนี้เรตติ้งไปโอ้โหเกือบ 4
โอ้โห
โอ้โห
แล้วฮะ
ก็แน่นอนว่าตั้งแต่มีกระแสลุงพลมาตั้งแต่ต้นปี เอ้ยไม่ใช่ต้นปี4 ปีที่แล้วตั้งแต่ต้นเรื่องของคดีน้องชมพู่มาปุ๊บตามลามาเป็นแบบเหมือนเป็นเรียลิตี้เลยติดตามติดชีวิตลุงพลจนมีผลงานจนมาสร้างชื่อเสียง
อืม ใช่ใช่
แม่สร้างขวัญได้แม่ก็ฆ่าขวัญได้เช่นเดียวกัน
อ่าวลีนี้เหมาะ
จนล่าสุดเนี่ยเรตติ้งประจำวันอังคารที่ 19 มกราคมเรตติ้งเนี่ยตัวเลขสูงที่ 3.911 เลยนะฮะ
โอ้โห
นะ
เออเออ
เมื่อวานเจอแจ็คกะลินแจ็คกะลินก็บอกว่าพี่เต๋าเรตติ้งก็เกือบ4นะ
โอ
ลุง้พลเพราะว่าช่องอมรินทร์เป็นช่องที่เชียร์ลุงพลและสัมภาษณ์ได้ช่องเดียวนะคะ
เอาเหรอ
อืม
เพราะว่าคนขับรถเนี่ยเป็นคนที่อำเภอกบ้านกกอกค่ะ
อืม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วเขาก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะเชียร์ให้เต็มที่เลย
แล้วหลังจากนี้จะเชียร์อยู่เหรอคะ
ก็ช่วงน่าจะเชียร์อยู่มั้งคะแล้วก็ใครจะสัมภาษณ์ลุงพลเนี่ยไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
เชียร์
อ๋อ
อืม
ให้แต่อมรินทร์ทีวีสัมภาษณ์เจ้าเดียวเพราะเมื่อวานแจ็คกะลีนบอกเลยว่าหนูไปขอสัมภาษณ์เขาก็ไม่ให้จนต้องให้คนอื่นเขาไปคุยว่าเนี่ยจะสัมภาษณ์ถึงได้ให้
อ๋อเหรอ อืม อ๋อเหรอ่
ใช
อ้าวเหรอแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องราวขึ้นมาเหรอแม่ที่ไปทำร้ายนักข่าวช่องอมรินทร์น่ะ
ก็เดี๋ยวก็ไปแจ้งความถอนแจ้งความกัน
อืมก็คล้าย
เหรอคุยกันได้เงี้ยเหรอ
ก็ขอบอกว่าขออนุญาตหรือยังที่จะไปขอ
คือไม่ต้องขออนุญาตหรอกค่ะคุณยืนในที่สาธารณะ
เพราะว่าเขาโอ้
เออ
ถนนสาธารณะ
เออ
แล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะ
ไม่ได้อยู่ในส้วมสาธารณะนะคะคุณยืนในที่สาธารณะแล้ว
เออ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะคะคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณทำมาหากินในวงการบันเทิงคุณเป็นพรีเซนเต่อร์คุณไปเล่น
อืม ใช
MV คุณไปออกรายการกับจินตลาภูลาภ
อืมเต่า
ค่ะ
คุณถ่ายรายการ
งอยเต่างอย
คุณต้องจบแล้วค่ะคุณไม่ใช่บุคคลธรรมดาที่เป็นลุงพลที่อยู่บ้านกกอกแล้วก็ไปเจอไม้ตะเคียนเงินตะเคียนทองซึ่งมันก็ไม่ใช่นะฮะ
เออ อืม
ค่
อืม
มันเป็นไม้อะไรนะ
ะ เป็นไม้มะค่าม
ไม้มาฆ่าแต
มา
่
แต่เออ
ฆ่าแต้นะฮะ
อืม
มันไม่ใช่แล้วค่ะเพราะว่าคุณคือบุคคลสาธารณะไปเรียบร้อยแล้วคุณจะมาบอกห้ามถ่ายผมขออนุญาตผมหรือยังไม่ได้นะคะคุณไม่มีสิทธิ์พูดค่ะเพราะคุณคือบุคคลสาธารณะ
อืม แม่ก็เลยบอกว่าสื่อสามารถสัมภาษณ์ได้
สิ่งที่เราจะถ่ายคุณไม่ได้ สิ่งที่เราจะถ่ายคุณได้ตอนนั้นก็คือถ้าคุณไม่อยากให้ใครถ่ายคุณก็ไปอยู่ในส้วมบ้านคุณนะคะแล้วก็ปิดนะคะนั่นแหละ
เออ
ค่ะ
ไม่มีใครถ่ายคุณค่ะ
ถ้าอยู่ในบ้านนะเนาะแม่เนาะ
เออเป็นเรื่องส่วนตัวดังนั้น
มันอยู่ในบ้านก็คือที่เฉพาะของเขาแล้ว
อ่าใช่
เออ
แต่เมื่อวันไหนที่คุณก้าวออกมาในถนน
ปุ๊บ
ก้าวออกมาในสวนสาธารณะ
อืม
ก้าวออกมาในห้างสรรพสินค้าเขาสามารถจะถ่ายคุณได้เพราะคุณคือบุคคลสาธารณะ
อืม ถ่ายได้ถามได้แสดงว่ามีสิทธิ์ของสื่อ
ถ่ายได้แต่ถ้าเกิดถามคุณเหวี่ยงเขาก็ record ไว้
เออ
record ไปเขาก็
อืม
เออ
จะเห็นพฤติกรรม
ก็เมื่อวานนี้เขาแถลงข่าวใช่ไหมพร้อมป้าแตนป้าแตนก็บอกว่าเราอยากเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ได้อยากเป็นดาราคือถ้าไม่ได้อยากเป็นดาราก็ต้องไม่ออกมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าแม่
อืม
ป้าแตนคะถ้าป้าแตนไม่อยากเป็นดาราป้าแตนทำเหมือนพิมรี่พายค่ะ
ไม่ต้องออกรายการ
อืม
ไม่ต้องออกรายการเลยค่ะ
เลย อ
อืมื
ม
ขายของค่ะ
เพราะถ้าออกมาเมื่อไหร่
อืม
ถ้าป้าแตนเริ่มออกทีวีแล้วเริ่มยิ้มใส่ให้กับกล้องแล้วเริ่มแต่งหน้าทำผมแล้วเริ่มเป็นพรี
เมื่อนั้นก็คือ อ่า
อืม
เซนเตอร์แล้ว
อืม
ป้าแตนเลิกฝันนะคะ
ค่ะ
อืม
อันนั้นมันเป็นความเพ้อเจ้อค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะคะ ถ้าเกิดคุณป้าแตนออกอมรินทร์ทีวีแล้ว
ปุ๊บ
ก็ป้าแตนก็ให้สัมภาษณ์จอดแล้วป้าแตน
เออเออ
อืม
ก็คือบุคคลสาธารณะแล้ว
เออ
เออ
ถ้าป้าแตนไม่อยากออกทีวีป้าแตนต้องทำเหมือนพิมรี่พายค่ะ
ใช่ อ่า
ออกเพลงออกซิงเกิลมาแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์ขาย
เออ
อืม
แต่ของนั่นคือนั่นคือนั่นน่ะของเขา
ขายแต่ของอย่างเดียว อืม
อ๋
ได้
อืม
ป้าแตนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนี้ครับว่าป้าแตนจะให้ถ่ายรูปแต่ป้าแตนไม่อยากออกรายการทีวี
อ
เออ
เพราะว่าป้าแตนออกรายการทีวีป้าแตนรับเงิน
ค่ะ
เออ
ป้าแตนก็คือบุคคลสาธารณะแล้วค่ะ
อ๋อ
ทันทีเลย
อ่าถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
ทั้งคู่เลยทั้งลุงพลและทั้งป้า
ค่ะ ใช
จะมาอ้า
่
แตน
งบอกว่าต้องการความเป็นส่วนตัวถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวป้าแตนต้องไม่ออกแต่แรกแล้วค่ะ
ไม่ได้ โอ้
อืม
ฉันบอกไว้
อืม
อ่ะรู้เรื่อง
นะคะ อ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะวันนี้ต้องขอบคุณหลิง
ค่ะ
ครับ
คอดี้ครับ
สำหรับวันนี้จัดให้แล้วกับโปรโมชั่นคุ้มมากๆค่ะรับไปเลยหลินคอดี้2กระปุกแถมฟรีให้อีก1กระปุกเซตนี้เพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นสนใจรีบ โทรเลยค่ะ 090-089-9994 ย้ำนะคะ 090-089-9994 ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จนี้ไปไหนต่อเนี่ย
อะไรนะฮะ
ไปไหนต่อไป Workpoint ใช่ไหม
โอ้ยระวัง
มา
อันนี้ไปแกรมมี่ใช่ไหม
นะ อุ้ยแม่ไม่ใช่
แล้วแม่ไปไหนแม่ไปไทยรัฐ
อุ้ยไปไทยรัฐก็ระวังนะแม่จะไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ